สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ พบกันเช่นเคยนะครับ ในตอนเช้าๆ หลังจากที่เราได้ไปเดิน ไปวิ่งไปออกกำลังกายมาแล้วเราก็ มาทำการ กายบริหารกันสักเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆครับเอาเลยครับท่าแรกวันนี้ก็คือท่า ยักษ์ใหญ่ ไฟกระพริบครับ <laughs> เป็นยังไงเชิญติดตามชมเลยครับเพื่อนๆครับ อ้าวยกเท้านะครับยกขาขึ้นมา ทำอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ ย่อตัวลงนิดนึง มือทั้งสองข้างนะฮะทำแบบลุงธีนะครับอ้าวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ เป็นการฝึกนะครับการทรงตัวนะครับเราจะได้ กำลังขานะครับที่แข็งแรงขึ้นนะครับ เปลี่ยนข้างเสร็จแล้วอ้าวนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จครับ ท่าที่2เช่นเคยครับคือ ฝึก การทรงตัวครับเพื่อนๆโอเคไปเลยจับไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง <laughs> ไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ จับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคจบ บ๊ายบายสวัสดีครับ